ช่วงปลายเดือนธันวาคมก่อนจะสิ้นปีนะคะ วันนี้เราเปิดด้วยเรื่องใหญ่ 3 เรื่องก็คือเรื่องของการเกณฑ์ทหาร อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประมง เพราะว่ากฎหมายประมงเนี่ยสภาที่แล้วรัฐบาลที่แล้วเข้าไม่ทัน
ครับ
รอบนี้เดี๋ยวดูความคืบหน้า แต่เรื่องใหญ่วันนี้ที่ไม่พูดไม่ได้คือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
เมื่อวานคุณนิตยา กิรติเสริมศิลป์มาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำใน <coughs> ขออภัยครับมาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในรายการน้ำจะเคลื่อนไปทางไหน
ค่ะ
น้ำมันหลากมากขนาดไหนคืออย่างที่หลายคนรับทราบกันครับปกติพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีช่วงฤดูมรสุมฝนก็จะชุก
ค่ะ
ในหลายช่วงของปีนะครับแต่ว่าครั้งนี้ถามว่าทำไมมันดูหนักหนาสาหัสนักคุณผู้ชมตอนนี้สถานการณ์ในบางพื้นที่นี่ หนักหนาสาหัสจนคนที่อยู่ในพื้นที่ต้องส่งเสียงสะท้อนเลยว่ามันไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรตัวเองได้เลย
ค่ะน้ำมิดท่วมหัวในหลายจุดนะคะ เวลานี้น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้หนักทั้งในพื้นที่นราธิวาสยะลาและตอนนี้มวลน้ำจำนวนหนึ่งเคลื่อนมาที่ปัตตานีแล้วมาเจอสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงที่ปัตตานีดันเข้ามาอีกหนึ่งในจุดที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพที่ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะจุดนั้นเป็นรอยต่อระหว่างยะลากับปัตตานีเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่ติดกับพลุลานควายพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะจุดที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นภาพ
ครับ
น้ำมิดหัวในหลายจุดค่ะสูงประมาณ 2-3 เมตรแล้วท่วมสูงแบบนี้3 วันแล้วนะคะประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่บางคนเนี่ยไม่สามารถอยู่บ้านของตัวเองได้ต้องออกมานอกพื้นที่แล้วก็เข้าไปดูแลบ้านเรือนในบางช่วงเวลา สถานการณ์ที่ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาตอนนี้มีรายงานจากนักข่าวพลเมืองว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ขาดแคลนน้ำดื่มค่ะการช่วยเหลือยังคงล่าช้าตรงนี้เป็นประเด็นเนื่องจากว่าเข้าไปยาก
ครับ
ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณอุบัยดิลละหาแวนักข่าวพลเมืองอาสาสร้างสุขภาคใต้ลงพื้นที่ส่งภาพนี้เข้ามากับทีมข่าวค่ะ
โอเคครับนี่คืออันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอรามันนะครับตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับตอนนี้เราก็ นะครับได้ลง ขึ้นเรือนะครับเดินมาไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำลึกเกิน2 เมตรนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่นี่กี่วันแล้วเนาะ2-3 วันแล้วนะ
2-3 วันแล้ว
วันที่3แล้วนะครับน้ำยังไม่ลดเลยนะครับตอนนี้
ครับวันที่
ตรงนี้กี่หลังคาเรือนครับประมาณที่อยู่โซนนี้
ประมาณ 1 2 4 4 ครับ
4 อันนี้อยู่โซนนี้นะครับทางที่เราผ่านมาเมื่อกี้ประมาณ
อันนี้
5-6 หลังคาเรือนเนาะ ซึ่งทุกคนก็ออกไปนอนข้างนอกหมดเพราะว่านอนในบ้านไม่ได้เพียงแต่ว่ามาเนี่ยก็จะมาให้เฉพาะมาดูแล ว่าบ้านเป็นยังไงบ้างมาดูเป็นครั้งครั้งนานๆครั้งนะวันละครั้งให้อาหารแมวอะไรแบบนี้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในพื้นที่ตำบล ท่าธงนะหมู่1นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของตำบลท่าธงนะครับทั้งตำบลเกือบทั้งตำบลเนาะ7หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด6
หกพอดีจำปูนนั้น ก็ยังช่วย
จำปูนอยู่ตำบลที่สูงหน่อย
ที่สูงหน่อย
แล้วก็ที่หนักอีกที่หนึ่งก็คือหมู่2นะครับที่เรายังเข้าไปไม่ถึง
อ๋อจาราตาดุง
ใช่ครับหมู่ 2เนี่ยก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนกันน้ำก็ยังเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือก็ล่าช้าเพราะว่าต้องใช้เรือนะครับเข้าไปอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ นี่ terima kasih.
เราอาจจะเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งในการอยากจะให้ มาช่วยเหลือฝั่งอำเภอตำบลท่าธงด้วยนะครับเพราะว่าการช่วยเหลือเข้าไม่ถึงคนด้านในนะครับอันนี้ก็อยากจะฝาก ทางนี้ครับฝากประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะลงไปสำรวจโดยใช้เรือนะครับแล้วก็ลงไป ให้พื้นที่ทั่วถึงนะครับไม่ใช่ไปเฉพาะจุดอาจจะมีบางคนติดอยู่ค้างอยู่ในบ้านไม่ยอมออกจากบ้านก็มีนะครับอันนี้ก็อาจจะรบกวนอาจจะให้ทุกคนนะครับ ไป สำรวจให้ทั่วถึงนะครับ
จริงๆ จุดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยเป็นจุดที่เขาเจอน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วแปลว่าเขามีประสบการณ์รับมือกับน้ำท่วมอยู่พอสมควร แต่วันนี้ปัญหาใหญ่คือการช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงจุดที่ลึกๆนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละยังไม่รู้เลยว่ามีใครติดอยู่ในบ้านบ้าง
ครับ
อันนี้คงต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
เมื่อสักครู่จากภาพที่เห็นก็ลึกจริงนะครับ มิดหลังคา นะครับมิดหลังคาเลยคุณผู้ชมครับและตอนนี้กลายเป็นว่าหลายพื้นที่เนี่ยต้องประสบกับ ชะตากรรมเดียวกันใช้คำนี้แล้วกัน
ค่ะ
คือบางจุดที่เราประเมินว่ามันเป็นพื้นที่น้ำหลาก แล้วมันหลากมารุนแรงมากขึ้นเนี่ยตอนนี้ในบางจุดนะครับในบางจุดมันกลายเป็นไม่ใช่หลากมาแล้วก็หลากไปมันคลับคล้ายคลับคลามันจะขังหรือเปล่าซึ่งสถานการณ์มันจะเปลี่ยนเลยนะครับ
ค่ะอย่างจุดที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็จะเห็นว่าสีน้ำตอนนี้ค่อนข้างแดงนะคะแล้วก็มีรายงานมาอย่างต่อเนื่องว่าจริงๆถ้าฝนไม่ตกลงมาเติมก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้ำระบายออกไปได้แต่ปรากฏว่าจุดที่นักข่าวพลเมืองของเรารายงานเข้ามาเนี่ยที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาเนี่ยค่ะเป็นจุดที่ต้องใช้คำว่าชุมทางของน้ำจะชุมทางยังไงลองชมภาพนะคะเป็นภาพการเคลื่อนตัวของน้ำล่าสุดที่อาจารย์สมพรช่วยอารีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ครับ
ท่านวิเคราะห์ผ่านทาง Facebook ล่าสุดดิฉันโทรไปคุยละจุดเป็นวงกลมวงกลมที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะคะจุดเล็กๆนี่คือพลุลานควายพลุลานควายเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำคุณอุรชัยพื้นที่ชุ่มน้ำหมายความว่าถ้านึกทางกายภาพก็คือเป็นจุดที่เหมือนมีบึงรับน้ำ
ครับ
แต่พื้นที่ชุ่มน้ำมันไม่ได้นับรวมถึงบึงอย่างเดียวเนาะมันป่ารอบๆเนี่ยเป็นป่าชุ่มน้ำ
ครับ
เรียกโดยรวมว่าป่าพลุและพื้นที่พลุปกติพลุลานควายเป็นพื้นที่รับน้ำกลมๆสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นวงกลมเล็กพลุลานควายเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างฝั่งซ้ายคือปัตตานีฝั่งขวาคือยะลา ชุมชนที่นักข่าวพลเมืองของเรารายงานมาเมื่อสักครู่อยู่ที่ยะลาฝั่งยะลานะคะปัญหาตอนนี้คือน้ำจากปัตตานีน้ำทะเลหนุน
ครับ
มันก็ดันน้ำไปต่อไม่ได้ฝั่งยะลาที่เดิมทีน้ำท่วมอยู่แล้วมันก็ดันมามันไหลรวมกันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นชุมทางเลยค่ะ น้ำไหลมาปะทะกันอยู่ตรงนี้มันทำให้จุดนี้พุลานควายปกติถ้าฝนตกหนักอะน้ำจะท่วมอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้รายงานคือท่วมสูงกว่าปกติและคาดการณ์ว่าจะนานกว่าปีที่แล้ว
ครับ ความช่วยเหลือจึงจำเป็นมาก
ใช่ค่ะ
นะครับคือตอนนี้หน่วยงานภาครัฐลงไปในพื้นที่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าต้องดูมาตรการต่างๆอีกทีหลายคนทวงถามเรื่องว่าจะมีการเยียวยาหรือไม่อย่างไร เรื่องการเยียวยาเข้าใจว่าต้องรอภาครัฐประเมินหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องที่ไทย PBS เราเกาะติดแล้วก็รายงานทีมข่าวทั้งจากส่วนภูมิภาคและส่วนกลางก็อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ